เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับ ก็วันนี้จะพามาดู การตั้งปุ่มการปลดอาวุธฉุกเฉินนะครับ หรือระบบ Jettison Weapon นะครับ ก็ไปดูอย่างแรกนะครับ ไปที่ Control ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Jet แล้วก็ตั้งปุ่มที่เราต้องการจะใช้นะ เสร็จปุ๊บ คุณก็มาบินมาดูหน้านี้ คุณก็กด select weapon ก่อนนะ เลือกอาวุธที่คุณจะทิ้งก่อนนะ เออไม่งั้นมันทิ้งหมดลำนะ เลือกเสร็จปุ๊บ เห็นไหมคุณดูด้านซ้ายบน เห็นปะผมจะปลดระเบิดนี้ออกนะครับ ปลดระเบิดนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะลดน้ำหนักเครื่องบินนะครับ ให้เครื่องบินเราคล่องตัวขึ้น เวลาโดนเขาไล่แล้วเรา พกระเบิดหนักๆ เราจะโดนเขาไล่ใช่ไหมเออ เราก็ปลดออกเพื่อที่จะให้เราคล่องตัวขึ้นนะครับ ดูนะ ผมจะปลดอาวุธแล้วนะ ทิ้งปุ๊บ ประมาณนี้ เออ เห็นไหมทีนี้เครื่องเราก็จะเร็วละ แล้วก็ถามว่า ถ้าหากเราจะปลดแบบ auto แบบบางทีแบบเราทิ้งระเบิดหมดแล้วอ่ะ ไอตัว pylon ที่หิ้วระเบิดมาด้วยมันไม่ทิ้งใช่ไหม เราสามารถตั้งได้ครับ ไปที่ option นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า jet เหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหมมันจะปลดให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อไหร่ที่คุณทิ้งอาวุธหรือใช้อาวุธตรง pylon นั้นหมดแล้วนะครับ รวมถึงเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ เฮลิคอปเตอร์ก็ใช้ปุ่มนี้นะ ไอใช้ตั้งค่านี้เหมือนกันนะ เออ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก อ่ะ ดูผมจะทิ้ง Sidewinder นะครับ ทิ้ง ทิ้ง Sparrow ทิ้ง เห็นไหม ทิ้งได้หมดเลย ตามนั้น